สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับ 18 กันยา 2564 นะครับ ไม้แปลกน่าปลูกวันนี้นะครับ เสนอลำไยแดงนะครับลำไยแดงดูลักษณะใบ ไม่ต้องลุ้นครับ ใบมันแดงอยู่แล้วครับนี่ครับใบแดงลูกจะแดงคล้ายๆฝรั่งแดงนั่นแหละครับนี่ใบแดงลูกแดงนะครับลูกเนื้อจะเยอะจะหอมด้วยนะครับสำคัญคือมันหอมครับลูกของลำไยแดงนะครับนี่ลำไยแดงเนาะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาทาง LINE ID นะครับ 0805069500 เวลาเพิ่มเพื่อนทางไลน์มันจะมีช่อง LINE ID กับช่องหมายเลขโทรศัพท์เนาะให้ใส่ตรงช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0805069500 แล้วกดแว่นขยายค้นหาก็จะขึ้นไร่อรหันต์2นะครับถ้าซื้อขายต้นไม้ซื้อขายของให้ทักมาทาง LINE ID 0805069500 แต่ถ้าโทรมาพูดคุยกันถามไถ่กันโทรมาเบอร์โทรศัพท์ 0872321139 ลำไยแดงวันนี้มีแค่ 10 ต้นครับ มีแค่ 10 ต้นนะครับมีแค่ 10 ต้นอ่ะดูชัดๆครับข้างล่างนะครับมีแค่ 10 ต้นมีแค่นี้ครับหลอดนี้รุ่นนี้นะครับมันทำกิ่งยากในพวกนี้กว่าจะออกมาได้แต่ละรุ่นนี้มันโอ้โหใช้เวลานานต้นละ700 บาทเหมือนเดิมนะครับต้นละ700 บาท หนึ่งกล่องใส่ได้ไม่เกิน4ต้น1กล่องใส่ได้ไม่เกิน4ต้นค่าส่งกล่องละ160เอา1ต้นค่าส่งก็160เอา3ต้นค่าส่งก็160นะครับใส่ได้ไม่เกิน4ต้นต่อ1กล่องลำไยต้นละ700 บาทอันนี้ความจริงเนี่ยพอถึงช่วงหน้าฤดูลำไยมันก็จะติดดอกแล้วเพราะเป็นกิ่งทาบมานะครับเนาะต้นที่เราปลูกก็อยู่หลังสวนมันหอมมากได้กินแล้วของเรานะครับได้กินแล้วเราก็ขยายพันธุ์ส่วนหนึ่งนะครับไว้แบ่งปันกันนะครับลำไยแดงนะครับไม้แปลกน่าปลูกนะครับต้องปลูกครับไม่ปลูกนี่โอมไม่รู้จะว่างไงแล้วนะครับลำไยแดงเนาะนี่ครับมันก็จะแดงแบบนี้นะครับ แดงแบบนี้ใบแดงแบบนี้เลยนะครับเนาะอ่ะแล้วสนใจก็ทักเข้ามานะครับทักเข้ามาทาง LINE นะครับ 0805069500 นะครับสลับลายลำไยแดงต้นละ700 บาทนะครับ